ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับวันนี้คือ สิบ เดือน สิบ นะครับเราเลยเอาโปรที่ เก้า เดือน เก้า เนี่ยถล่มทลายมาแล้วน้องทรายเป็นไงรายการสด
อุ้ยตื่นเต้นมากเลยค่ะ คนโทรมาเนี่ยสายไหมเลยอะขายดีมากเลยค่ะ
นี่ ถูกต้องนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเต็มพันสายด้วยวินาทีที่สั้นที่สุดเท่าที่เคยขายของมานะครับกับวอร์ด้าเลยนะต้องบอกว่าตัวนี้เป็นเซรั่มกล่องสีแดงนะครับที่มีโลโก้นะฮะทำประกันไว้กับบริษัท Samsung Marine and Insurance จากประเทศเกาหลีใต้แบบนี้นะฮะก็เป็นความสบายใจแล้วกันนอกจากนั้นยังเพิ่มความร้อนแรงด้วยคุณดิวอริสราครับโอ้โหไวรัลเลยนะตอนที่แบบว่าตั้งครรภ์ก่อนที่จะคลอดตอนนี้คลอดแล้วนะแต่ตอนเนี่ยโอ้โหที่เขาถ่ายรูปนะเอาแบบว่าอัลตราซาวด์ปิดหน้าอกนะฮะแล้วก็ปิดตรงนี้นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยชาวเน็ตก็ซูมครับไหนจุดด่างดำไม่มีเลยนะครับเรียกว่าผิวเนี่ยแลดูกระจ่างใสทั้งเรือนร่างเลยนะฮะแล้วก็เนี่ยกลายเป็นไวรัลเลยนะฮะซึ่งวันนี้นะครับไปดูอีกหนึ่งผู้ใช้จริงคือคุณยิ้มเจ้าของแบรนด์วอร์ด้าครับเป็นสาวเมืองเหนือกระเจ้านะฮะแล้วพอมาโดนแดดกรุงเทพเป็นไงนี่ฮะจุดด่างดำขึ้นมาเป็นแผ่นขึ้นมาเป็นปื้นๆแบบนี้นะครับคุณยิ้มเนี่ยก็ตั้งใจนะครับว่าจะไปเกาหลีเลยนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไปเจอนวัตกรรมตัวนี้ก็คือลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวของเกาหลีพอทาครับนี่คือคุณยิ้มหลังทาวอร์ด้าฮะโอ้โหผิวแลดูกระจ่างใสนะครับจุดด่างดำคือมองไม่เห็นเลยนะฮะแล้ววันนี้ทุกคนอยู่กับเหตุการณ์สดสิบเดือนสิบนะครับที่เกิดการสายไหมเพราะว่าขวดนี้ไปซื้อได้เลยครับขวดใหญ่สามสิบกรัมเนี่ยเท่าหน้าเลยนะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ไป search ได้เลยครับแต่วันนี้แค่มาเจอกันตอนนี้ครับลดไปก่อนเลยเหลือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ แล้วหยิบมือถือขึ้นมาแล้วกดโทรออกใช่ไหมกลายเป็นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ แต่ถ้าเกิดโทรมาเป็นพันสายแรกในสิบเดือนสิบครับซื้อหนึ่งแถมสองไปเลยครับกลายเป็นสามขวดจ่ายแค่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ พร้อมแล้วถล่มโทรมาได้เลยครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด อามาโดนะครับวันนี้ครับหยิบมือถือขึ้นมาลดทันทีเหลือขวดละ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ กดโทรออกซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกดโทรออกไวเป็นพันคนแรกซื้อหนึ่งขวดใหญ่แถมสองขวดใหญ่กลายเป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เนี่ยได้สามขวดนะครับรีบโทรมาก่อนเลยที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด อามาโดนะครับนี่คือการย้ำโปรรอบสุดท้ายนะครับวันนี้ขอบคุณวอร์ด้าด้วยนะฮะให้โปรโมชั่นแรงมานะครับซื้อหนึ่งขวดใหญ่แถมสองขวดใหญ่จ่ายแค่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะครับโทรมาตอนนี้ที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ ไลน์ แอด อามาโดนะครับ
ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า